วันนี้นะคะ คนนครสวรรค์นะคะ จะมาทำ ข้าวโปงค่ะ ข้าวโปงนะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าเรียนมาเรียนรู้มาจากปู่ย่าตายายนะคะ พ่อแม่นะคะ ที่เขาสอนมา ตอนนั้นแม่เขาก็จะอาจจะคิดว่าเราฟังหูซ้ายทะลุหูขวานะคะ แต่ก็ไม่เป็นอย่างนั้นนะคะ ก็เหมือนกับเราคิดว่าลูกๆของเราไม่ฟังเรานะคะ <laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วได้เรียนความรู้มาเอาไว้ทั้งนั้นเลยนะคะ ทีนี้นะคะ ข้าวนี้นะคะ แช่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เนี่ยประมาณสิบห้าชั่วโมงเลยนะคะ เนี่ยตั้งก่อนเข้านอนนะคะ นับแล้วนะคะ สิบห้าชั่วโมง ทีนี้ก็นึ่งเลยนะคะ ใส่ไปเลยไม่เป็นไรหรอกเนาะนึ่งจนนึ่งจนข้าวเหนียวสุกนะ แล้วก็ค่อยมาดูกันว่าป้าจะทำยังไงนะคะ ตอนนี้ข้าวเหนียวก็สุกแล้วนะคะ แบบนึ่งจนสวยแล้วก็สุกไปเลยนะคะ อืม เป็นข้าวสันป่าตองนะคะ ราคาค่อนข้างแพงนะคะ แต่ว่าก็นะ อยากกินก็ซื้อมานานๆครั้งนะคะ ปีหนึ่งเนี่ยห้าลิตรก็ใช้ได้เกือบทั้งปี มันจะหอมอร่อยนะ ทีนี้เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ นี่นะคะ ก็คั่วงาไปนะคะ คนนครสวรรค์นะคะจะใจเย็นมากเลยนะคะ เขาจะคั่วงาด้วยไฟที่อ่อนๆ แล้วเขาก็จะมีคำพังเพยว่ากว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้นะคะ ไม่คั่วรวมกันเป็นเด็ดขาดนะ นะ แล้วก็การคั่วงานี่ก็ต้องแบบว่า ต้องแบบว่าให้ได้ทุกเม็ดนี่จะต้องโดนความร้อน แล้วก็คั่วให้ทั่วถึงนะคะ จะไม่คั่วรวมกับถั่วเป็นเด็ดขาดนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะดิฉันป้าไม่ไม่ใช้ถั่วที่ต้องมาคั่วเอง คือใช้ถั่วสำเร็จรูปนะ ทีเนี้ยก็ชิมดูว่ามันสุกไหม ง่ายจะตาย อันนี้ป้าจะใช้ครกนี้นะคะ ครกที่ธรรมดาเนี่ยนะคะ ตำข้าวโป่งนะคะ ทีนี้มันก็จะเหม็นคาวใช่ไหม เมื่อเหม็นคาวแล้วมันก็จะไม่ผสมทำอาหารหวานไม่อร่อยใช่ไหม ก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนิดหนึ่ง แล้วก็ใส่เกลือนะคะ น้ำส้มสายชูกับเกลือ แล้วก็ล้างนะ โดยที่จะไม่ใช้ผงซักฟอกนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ขอโทษที จะโดยที่ไม่ใช้น้ำยาล้างจานนะคะ เนี่ย ทำไปด้วยถ่ายไปด้วยนะคะเนี่ย แล้วก็มันก็จะไม่มีกลิ่นเลยค่ะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง แล้วก็เอาไปล้างออกแล้วก็เช็ดให้สะอาด แค่นั้นก็เป็นครกที่แบบว่า ไม่มีกลิ่นคาวแล้วนะคะ ใส่เกลือลงไปนะคะ เกลือเนี่ย เกลือนี่ประมาณเกือบช้อนชานะคะ เพราะว่าเออข้าวโป่งนี่ต้องเป็นอะไรที่เออหวานมันเค็มนะคะ เออก็งานี่ก็ประมาณนี้เลยนะคะ เออพอๆกับถั่วนะคะ ถ้วยหนึ่งนะคะ ก็ใส่ลงไปเลย วันนี้จะประยุกต์นะคะ โดยใช้เออเครื่องปั่นผลไม้ทำนะคะ ปั่นไปเลย ง่ายนิดเดียวไม่ต้องไปตำมันนะคะพูดอยู่ตั้งนานนะคะ ก็ลืมเปิดกล้องนะคะ ตอนนี้จะเสร็จแล้วนะ ก็มาพูดซ้ำอีกนะคะ ทีนี้นะคะ มีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ นี่มองไม่เห็นเลยนะคะ เนี่ยพอผสมไปแล้ว มีถั่วลิสงนะคะ หนึ่งถ้วยประมาณถ้วยเท่านี้นะคะ แล้วก็งานะคะ งาก็ประมาณถ้วยเท่านี้นะคะ ใส่ลงไปแล้ว แล้วก็ที่เห็นนี่คือน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งแล้วก็เอ่อน้ำผึ้งสองช้อนโต๊ะใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็ไซรัป ไซรัปอันนี้นะคะ ไซรัปอันนี้นะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ รวมไปแล้ว น้ำผึ้งสองช้อนโต๊ะใหญ่ ไซรัปหนึ่งช้อนโต๊ะ ดูซิว่ามันจะผสมผสานกันเออดีดีไหม ถั่วนี้ไม่ต้องแบบตำจนแบบละเอียดยิบนะคะ ออกค่อนข้างจะหยาบๆสักนิดนึงนะคะ นะคะ เดี๋ยวป้าจะไปผสมนะคะ ผสมให้ละเอียดให้เข้ากันน้องๆ <laughs> ลืมเปิดเครื่องเช่นเคยนะ เห็นไหมว่า เห็นไหมว่าป้าน่ะใส่น้ำมันมะพร้าวลงไปนะ นิดหน่อยนะ น้ำมันมะพร้าวแบบนี้ แบบนี้นะคะ น้องๆคะ เพื่อนๆคะ นะ ใส่ลงไปนิดนึง เพื่อไม่ให้ครกมันติด แต่ใส่อย่าใส่เยอะ มันจะเป็นกลิ่นมะพร้าวนะ เห็นไหม แล้วหลังจากนั้นใช่ไหม หลังจากนั้นก็เอาข้าวเหนียวเนี่ย ข้าวเหนียวนี่นึ่งนานมากเลยนะคะ เพราะว่าตั้งใจ ตั้งใจให้มันออกมาแบบแฉะๆ แล้วที่ดีๆนั้นก็เอาไว้ให้ลูกสาวเขา ลูกสาวเนี่ยชอบมากเลย จะทำประมาณ ทำประมาณ เอ่อ สิบ สิบอันเท่านั้น สิบชิ้นเท่านั้นนะคะ ข้าวโป่งนะคะ นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าทำอย่างไรนะคะ ตำไปเลยนะคะเนี่ย ทีเนี้ยถ้ามันติดใช่ไหม หลังจากนั้นใช่ไหม เพราะเราต้องไปคลุกงาคลุกอะไรอยู่แล้วใช่ไหม เราก็ใช้งาโรยลงไปนิดๆ เพื่อที่ไม่ให้สากมันติดใช่ไหมคะ นี่เลย กลิ่นหอมหอมงางางาดำ มันมีประโยชน์มากเลยนะคะ งาดำ น้องๆอย่าหมดความพยายามนะคะ เนี่ย <laughs> ป้าพยายามมากเลยตำจนได้ความเหนียวขนาดนี้นะ ครกด้วยครก <laughs> ใบนี้นะคะนี่นะคะ ทีเนี้ย เออมันก็ยังมีเออบางส่วนที่หยาบเนาะบางทีคนที่เขาตำครกในหมู่บ้านอะถ้าเขาขี้เกียจตำตอนสุดท้ายมันก็ประมาณเนี้ย แต่ป้านั่งตำอ๋อเหนื่อยเลย <laughs> ทีนี้จะเริ่มผสมงาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ป้าก็ตำแหลกแล้วนะคะ เนี่ยก็กำลังจะปั้นแล้วนะคะ มันเหนียวมากเลยนะ <laughs> เป็นอะไรที่แบบไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะเหนียวขนาดนี้นะคะ ป้าก็ทำอย่างนี้เลย เอาน้ำมันมานิดหนึ่ง น้ำมันพืชนะคะ แล้วก็ใช้สองมือเลย ตอนนี้ ตอนนี้เนี่ยแบบว่าทำแบบ เอ่อตำเกินคาดนะคะ เหนียวมากเลยนะคะ เหนียวแบบเหนียวนุ่ม แล้วชิมไปแล้วลูกหนึ่ง มันอร่อยมาก แล้วก็เนี่ยเนี่ยใช้มือทั้งหมดเลยนะคะ ใช้มือทั้งหมดเลย แล้วก็นี่คือไส้ของมันก็ยัดลงไป พอยัดลงไปแล้วก็ปิด แค่นั้นเอง เดี๋ยวมาดูตอนจบเลยนะคะ เพราะมันมันเหนียว โอเค โอเคนะคะ ตอนนี้ป้าก็ปั้นนะคะ มันไม่ใช่เป็นอะไรที่แบบง่ายๆเลยนะคะ มันค่อนข้างจะยากนะคะ เป็นได้มาสามลูกแล้ว เออแต่ว่าอยากจะให้รู้ว่านี่ก็คือข้าวโปงนะคะ ข้าวโปงของคนนครสวรรค์นะคะ ดั้งเดิมนะคะ คือตำนะคะตำด้วยครกไม้นะคะ แต่ทีเนี้ยป้าอยู่เมืองนอกใช่ไหม อยู่สวีเดนใช่ไหม ก็เลยใช้ครกแบบนั้น วิธีการล้างต่างๆทำให้ดูแล้ว เนี่ยนะคะ ปั้นเรียบร้อย เนี่ยสี่ลูก <laughs> สี่ลูกแล้ว เป็นอาการที่แบบค่อนข้างสาหัสนะคะ <laughs> เพราะมันเหนียวต้องใช้สองมือเลยนะคะเนี่ย มันดูสิลูกไม่เท่ากัน เพราะว่าอะไรก็แล้วแต่เวลาเราทำเนี่ยมันต้องเกิดจากความเคยชินทำประจำนะ แต่อันเนี้ยเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่ที่เห็นสมัยปู่ย่าตายายเขาทำมา เราก็ไม่ได้ทำอีกเลยนะ ไม่ได้ทำอีกเลยนะตอนนี้ก็รู้ว่าถึงความยากลำบากของการทำนะ มันเหนียวนะ มันเหนียวทีนี้เราคิดว่าเราตำมันจนเหนียวเกินไป เพราะมันเป็นข้าวเหนียวใหม่ด้วย มันหอมหอมถ้าถ้าสมมุติว่าพูดตรงนี้แล้วคนได้กลิ่นเนี่ยอยากจะให้ได้กลิ่นไปด้วยเลย เพราะมันหอมมากนะนี่ไส้ของมัน ไส้ของมันนี่เหลือเยอะมากเลย ก็เป็นอะไรที่หอมหอมหอมมาก พอเสร็จแล้วนะคะ เวลาปั้นเสร็จแล้วนะคะ ก็เอามาคลุกกับงานะเนี่ยลูกนี้ลูกเบ้อเร่อเลยนะคะ ถ้ากินลูกนี้หมดเนี่ยคงจะแบบอิ่มจุกไปเลยนะคะ เนี่ยนะปั้นกับงาแบบนี้นะคะ อือหือกลิ่นอะไร มันเป็นอะไรที่แบบหอมมากนะ เนี่ยพอนั้นแล้วเราก็มาคลุกเคล้านะคะคลุกเคล้ากับงาบดเนี่ยนะคะงาคั่วแล้วนำไปบดเนี่ยนะคะแล้วก็นะโอเค
Det luktar väldigt gott med sesam.
Ja, det är ju det.
Yes.
ตอนนี้นะคะ ข้าวโปงของป้าก็เสร็จแล้วนะคะ โอ้โห เป็นอะไรที่ทำยากน่าดูเลยนะคะ แต่ว่านี่คือเป็นสไตล์การทำแบบไม่ใช่ประยุกต์นะคะ ทำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ แบบอย่างที่ชาวนครสวรรค์ทำ <laughs> คือเอาไปตำ เอาไปใส่ครกตำถึงแม้ว่าครกที่ตำจะเป็นครกธรรมดานะคะ เพราะเราอยู่ต่างประเทศ แต่นั่นก็คืออย่างที่ปู่ย่าตายายสอนมานะคะ ทีนี้ก็ได้ข้าวโปงทั้งหมด สิบลูกนะคะ <laughs> กินไปแล้วชิมไปแล้วสามลูกนะคะนะคะ ก็อร่อยมากนะคะ ยอมรับว่าน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งผสมกับงาแล้วก็ถั่ว แล้วก็ใส่ เอ่ออย่างที่เห็นนะคะ เอ่อ งาประมาณถ้วยหนึ่ง ถ้วยเล็กๆแบบนี้นะ นะ แล้วแล้วงาที่คลุกนี่ไม่หมดด้วยซ้ำไปนะคะ งาถ้วยหนึ่งแล้วก็เอ่อถั่วถ้วยหนึ่งนะคะ ก็ยังเหลือตั้งเยอะนะคะ เอ่อ เพราะว่าข้าวเหนียวมันน้อย เพราะข้าวเหนียวนี้จะเป็นอาหารมื้อเย็น <laughs> วันนี้ด้วย วันนี้ก็ลองทำดูว่าความยากลำบากมัน มันยังไงนะคะ ก็ เป็นอะไรที่แบบนิ่ม นิ่มนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ เป็นสไตล์ของการทำของคนนครสวรรค์โดยแท้เลยนะคะ เออก็เสร็จสิ้นแล้ววันนี้ นะคะ คิดถึงบ้านมาก เออ ไอ้ขนมโปงอันเนี้ยจะเป็นอะไรที่แบบว่า เออครอบครัวเราทำกันทุกๆฤดูหนาวนะคะ ตอนที่แบบ เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวเหนียวใหม่ๆ แล้วเขาก็เอาไปให้คนเขาเรียกอะไร เออสีข้าวนะคะ บางทีก็ตำกันเองนะคะ คน ที่มีแรงก็ตำกันเอง แล้วก็ร่อนเปลือกออก แล้วก็เอามานึ่ง แล้วก็ทำข้าวโป่ง แล้วอ้อยก็เป็นอ้อยที่หีบใหม่ แล้วก็ ทำทำเป็น น้ำน้ำตาลปึกอ้อยนะคะ เป็นอะไรที่อร่อยมากค่ะ เออแล้วก็เป็น วัฒนธรรมดั้งเดิม เป็นขนมโบราณนะคะ นะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับผู้ที่ชมนะคะ